เจอแต่ว่าเอางี้ดีกว่ามันมีอย่างที่บอกว่า come out เนี่ยมันมีหลายแบบบางทีมันไม่ใช่ come out แต่มันถูกจับโป๊ะ อ่ะอันจับโป๊ะเนี่ยจะมีความยาก
อ่าโอเค
เพราะอยู่ดีๆมันเหมือนเป็น acute stress เนาะคืออยู่ดีๆได้ชุดความรู้ที่ไม่อยู่ในความคาดหวังคาดคิด
อืม
มีความช็อกมีความรู้สึกสูญเสีย นะคะอีกฝ่ายก็ โดนจับโป๊ะไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะต้องมาค่อยๆพูดคุยทั้งสองฝ่ายอาจจะต้องไปเข้ารับการบำบัดหรือหา supporter ของตัวเองแล้วก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับ นะคะแต่ในกระบวนการที่จะ come out สำหรับผู้ปกครองอ่ะ คือถ้าณสังคมปัจจุบันเนาะลูกๆยุคใหม่เนี่ยพอ เขารู้สึกเปิดกว้างมากขึ้นแล้วจริงๆการ come out ของผู้ปกครองอ่ะ ก็จะคล้ายๆของเด็ก คือค่อยๆ add up ชวนคุย
อืม
ลูกคิดยังไงกับ พ่อแม่ที่เป็น LGBTQ
อืม
อ่ะเริ่มอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเปิดคุยอย่างนี้ก่อนที่จะแบบแล้วถ้าพ่อบอกว่าพ่อเป็นแล้วถ้าแม่บอกว่าแม่เป็น สำหรับลูกเป็นยังไงแล้วส่วนใหญ่ก็อาจจะคัมเอากับลูกที่ค่อนข้างโตแล้ว
อ่า
นะคะถ้าอันนั้นมันก็จะมีกระบวนการของแต่ละครอบครัวก็ขึ้นอยู่กับความสนิทขึ้นอยู่กับลักษณะการคุยของครอบครัวแต่ละครอบครัวที่มันมีความแตกต่างหลากหลายเนาะคือถ้ามันไม่มีความสนิทอันนี้ก็อาจจะยากขึ้นอีกนิดก็จะเน้นให้ไปเพิ่มระดับความสัมพันธ์ก่อน ทำความสัมพันธ์ให้ดีก่อนถึงจะเปิดใจกันง่ายขึ้น